ดีเข้าไปเข้าไป ทันทันทันเฮ้ยทัน ถ้าเสิร์ฟข้ามก็ทันแล้ว ไปข้ามไป จะฆ่าโอ้ ดี มาแล้วนะสิงโตดี มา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 เอาหน่อยดีละดีละแบบนั้นแหละดีละ มาลังมาลัง
โอเค
มาลังเอาไป
เอาเล่นได้เล่นได้เล่นได้
ไปเร็ว
เอาเริ่มมาเรามามามาอ้าวโรงเรียนไม่ต้องค้ำสู้
สู้ได้สู้ได้ไปลูก เดี๋ยวไล่เส้นให้กันเด้อ ดูเส้นได้เด้อเต๋อ เออนั่นแหละมาเรียบร้อย เจอสามแต้มเอาแต้ม ไปสุดพลังเลย อึ๊บ
เฮ้ย เต้ย
มาเร็วมาเร็ว ไปบินเฮ้ยบินอะไรล่ะบิน เอาใหม่บีมเอาใหม่
โตโตมาฝั่งนี้บีมตรงกลางโตมาฝั่งนี้
ตะวันดูสิตะวันดูขวาตัวเองตะวันดูขวาตัวเอง เดินเดินเดินไปเออทำแล้วไป โอ้ย ตะวันดูขวาตัวเองสิงโตเดินช่วยเพื่อนน้องด้วย ไอ้ตัวน้อยขามหัวปล่อยเลยเด้อ เอาเดินเดินคนเดียวดีนั่นแหละไปคนเดียวข้ามไปตัวข้าม เออเสร็จแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ไปนิดนึงลูก ตะวันจะไปข้ามนะ
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบมือล่าง
เต้นเข้ากลางไปเต้นเต้นเข้ากลาง นี่นั่นแหละ เสร็จแล้วไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป ดีดีตะวันแบบนั้นแหละเก่งอย่างนี้เลย มาจากด้านหลังเลยตะวันเก่งมาจากด้านหลัง ไม่เจ็บหรอกลูก บอลนิ่มจน เดี๋ยวเช้าๆข้ามไปข้ามไปชัวร์ๆข้ามไป ข้ามไป ดี ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วตายแล้วไปบอกออกดี บีมหนูช่วยเต๋อนะขยับไปหลังช่วยเต๋อนะ ตามไปตะวัน ตามไปลูกเฮ้ย
เฮ้ย
ตะวันจะเอียงไปทางนู้นเลย มาเดินเดิน ช่วยช่วยคนเดียว นี่นั่นแหละแบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละมาเอาช่วยคนเดียว
เออเฮ้ย
เฮ้ยบีม under ไหวบีมลูกอะไรอ่ะ under บีม under ลูกไม่ได้หนักอะไรนะไม่ได้แรงเลย เดินเดิน เออนั่นแหละดี เยี่ยม มา โอ้ สิงโต อ้าว สิงโตมึงชัวร์หน่อยดิอะไรของมึงเนี่ย เออเสียได้ก็เธอไม่ไหว
เฮ้ยงั้นแหละ ลง
ลงลงลง มาเอ้ยเราได้แต้มเข้าไปว่ะ เราได้แต้มมึงจะที่มึง อะไรได้ลูกมัน เรื่องมันลง เรียงหน้ากระดานรับเลย เดินเข้าหานะเดินเข้าหานะเย
ไม่ข้ามแล้ว
้
ลูกเดียวเกมครับ 11-14
แทนที่มันจะชวดเนียนๆเสือกบ้าอะไรมัน เด้เอาบีม
ตอนนี้ 12-14 นะครับ เราตามหลังอยู่2แต้ม เขาแต้มเดียวเกม
บีมเอาชัวร์ก่อนนะ
อันนี้คือโรงเรียนบ้านหนองขามปะทะโรงเรียนลุงตะมัน
ทำไว้ก่อนบีม เด้
แต้มเดียวครับแต้มเดียวแต้มเดียวออกแล้วเอ้
เสร็จแล้วออกเย้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เข้าไปรวมกำลังก่อน
13-14ครับ
มา บีมเอาชัวร์นะ
ต่อเวลานอก
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน เย้
เราจะตามตีเสมอได้หรือเปล่าครับ
เย้
ไป
เส้น ดีไหม
เอาทั้งคู่ที่หนึ่งที่สองของสายเดี๋ยวแข่งอีก ใช้ขอบ
เอาเด้อ
เส้นนู้นค่ะเส้นนู้น
ไปเส้นกลางเส้น
ไปนักกีฬาไปหมดเลยไปเร็วไปนักกีฬาไปหมดเลยค่ะ
เข้ามาทำไมนี่มันไม่ใช่สนามฟุตซอล
อย่าลืม
หาที่หนึ่งที่สองของสายนะครับ ยังไม่ตกรอบ
มันสนามอะไร
โรงเรียนบ้านลุงตะมัน ชนะไป2-1เซต